สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาทำการบ้านในสมุดกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆเปิดไปหน้าเลข2เลยค่ะ เรามาดูหน้าแรกกันก่อนเลยค่ะ เลข2เด็กๆอ่านตามครูนะคะ 2 อีกครั้งนะคะ 2 จากนั้นให้เด็กๆนับจำนวนฝรั่ง นับพร้อมกันค่ะ 1 2 อีกครั้งนะคะ 1 2 เมื่อเด็กๆนับจำนวนฝรั่งเสร็จแล้ว ให้เด็กๆฝึกเขียนเลข2ค่ะ ใน1บรรทัดจะมีเลข2อยู่4ตัว เด็กๆเขียนให้ตรงแถวนะคะ แล้วอย่าลืมเว้นบรรทัดด้วยนะคะเด็กๆ ส่วนบรรทัดสุดท้ายให้เด็กๆฝึกเขียนชื่อของตัวเอง เสร็จแล้วอย่าลืมระบายสีให้สวยๆนะคะ หน้าต่อมานะคะเด็กๆ หน้าเลข3 เด็กๆนับจำนวนส้มโอพร้อมกันกับครูค่ะ 1 2 3 อีกครั้งนะคะ 1 2 3 มีส้มโอ3ลูกนะคะ เลข 3 เลข 3 จากนั้นให้เด็กๆฝึกเขียนตัวเลข พร้อมทั้งเขียนชื่อและระบายสีให้สวยงามค่ะ หน้าต่อไปนะคะ เลข 4 เลข 4 เด็กๆนับสับปะรดพร้อมกันค่ะ 1 2 3 4 อีกครั้งนะคะ 1 2 3 4 จากนั้นให้เด็กๆเขียนเลข 4 นะคะ ใน1บรรทัดจะมีเลข 4 อยู่ 4 ตัว ให้เด็กๆเขียนเลข 4 ให้ตรงแถวนะคะ อย่าลืมเว้นบรรทัดด้วยนะคะ บรรทัดสุดท้ายให้เด็กๆฝึกเขียนชื่อ เสร็จแล้วระบายสีสับปะรดให้สวยงาม เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ